มันมีจริงๆนะ คนที่เวลารักใครแล้วให้ทีเดียวร้อยหนึ่งเลยอะ คือให้เต็มร้อยเลยอะ แต่เวลาที่เขาเอาคืนอะ เขาก็เอาคืนหมดร้อยเลยเหมือนกันนะ คือมันจะมีหลายๆคนที่เป็นแบบนี้ที่รู้หัวใจตัวเองอะ แล้วก็ชัดเจนกับความรู้สึกของตัวเอง แล้วก็เคารพหัวใจตัวเอง เฮ้ย เราชอบคนเนี้ย เราชอบคนเนี้ย เราชอบเขามากเลยอะ แล้วเราก็ชัดเจนมาก เราชอบแล้วเราให้หมด เราไม่ต้องเริ่มจากหนึ่งจนถึงร้อย เราให้คุณร้อยเลย แต่ถ้าสมมุติว่าเขารู้สึกว่าเขาไม่ได้รับคุณค่าอะไรกลับมาเลยอะ เป็นคุณค่าที่อยู่ในจุดต่ำสุดอะ คนแบบนี้น่ากลัวนะ เพราะเวลาที่เขาเอาคืนเขาเอาคืนร้อยหนึ่งเลยเหมือนกัน เขาไม่ได้เอาคืนทีละหนึ่ง ให้ร้อยก็เอาคืนร้อย มันมีจริงๆนะ มันอยู่ที่ว่าถ้าเราให้คุณไปร้อยหนึ่งแล้วอะ คุณจะรักษาร้อยหนึ่งไว้ไหม หรือว่าคุณอาจจะไม่รับมันเลยแม้แต่หนึ่ง แม้แต่สอง แม้แต่สามก็ไม่รับเลยเหมือนกัน คนแบบนี้เหมือนจะใจร้ายนะ เวลาที่เขาไปอะ แต่พอเวลาที่เขารักเขารักหนักมากจริงๆ เขาให้หนักมากจริงๆ เขาชัดเจนกับหัวใจตัวเองว่า เฮ้ย เราชอบคนเนี้ย มันยากมากนะ กับการที่เราจะแบบเจอใครสักคนหนึ่งที่เรารู้สึกว่า เฮ้ย คนคนนี้ทำให้หัวใจเราเต้นแรงอะ คนคนนี้ทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่รู้จะเอามือไม้ไปวางไว้ที่ไหน คนที่ทำให้ปฏิกิริยาในร่างกายของเรามันตอบสนองไปหมดเลยว่า เฮ้ย เราชอบคนเนี้ย ชอบจริงๆ ชอบมากๆเลยอะ ถามว่าชอบจนอยากได้ไหม ชอบจนอยากได้ อยากรัก อยากดูแล อยากมีเขาอยู่ในชีวิต เราเลยตั้งใจที่จะให้ไปหมดเลยเต็มร้อย แต่เมื่อเขาให้เป็นร้อยหนึ่งแล้วอะ แล้วมันถูกผลักไส มันถูกไสส่ง มันถูกไม่แยแส มันถูกไม่ใยดีอะไรเลยอะ เวลาเอากลับคืนอะ คนพวกนี้เอากลับคืนร้อยนะ ให้ร้อยคืนร้อย ไม่เอาคืนทีละหนึ่ง จะหาว่าใจร้ายก็ไม่ได้ เพราะตอนที่รักไปอะ มันก็รักหมดใจจริงๆ มันมีคนแบบนี้จริงๆนะ